ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านไม่โทรมเหมาะมากสำหรับคนที่แบบไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนรถบ่อย คันนี้บอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะลูกค้า BMW X1 นะคะ ใครที่กำลังหาอยู่ไอบอกเลยว่าคันนี้คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยโฉมปี 2017 ค่ะลูกค้าไอได้เข้ามาเป็นตัว M Sport ด้วยนะคะ ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋ามาก 659,000 บาท ลูกค้าขาออกศูนย์ BM Thailand ตัวท็อปออปชั่นคันนี้ ได้เข้ามาสีขาวเดิมๆเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นดำ piano black นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แบบรอบคันตัวไฟใหม่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มาดูในส่วนของแม็กหล่อมากแม็กเดิมๆจากศูนย์และที่สำคัญยาง Pirelli ปีใหม่ลูกค้านี่โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวเปิดเขาจะมี keyless มาด้วยนะคะ ซ้ายขวาลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายดีกว่า ตัวไฟใสๆปิ๊งๆโลโก้ชัดๆค่ะ BMW X1 เซ็นเซอร์แบบรอบคันมาพร้อมกับกล้องหลังที่สำคัญตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยค่ะ นี่เลยบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลตัวรถมาค่อนข้างดีเลยนะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพรมการดูแลรักษาความสะอาดภายในตัวรถ ไม่ช้ำไม่โทรมคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือให้ติดรถไปด้วยเลยค่ะ ลูกค้าจุของได้แบบจุใจตัวเบาะสามารถพับลงไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่า BMW X1 คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะสำหรับ X1 คันนี้นะคะ อันดับแรกต้องมาแล้วนะคะ ในส่วนของ push start โฉมปี 2017 ค่ะลูกค้าได้เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารภายในที่สะอาดสะอ้านเรียบร้อย จะเป็นโทนสีดำตัดด้วยกับตัวเบาะนะคะ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าสวยดูแลรักษาความสะอาดง่ายด้วย และที่สำคัญออปชันที่เขาให้มาบอกเลยว่าเต็มระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอขนาดใหญ่นะคะ มี navigator นะคะรองรับ media ต่างๆนะคะ จัดการมาให้แล้วเรียบร้อยสล็อตแอร์ 4.4 มุมโหมดแอร์ออโต้พวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัย M ด้วยลูกค้า paddle shift ด้านหลังขับสนุกแน่นอนเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดสปอร์ต มีโหมด eco ให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ ตัวจอยควบคุมสั่งการนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์มากสำหรับ X1 คันนี้นะคะ นี่ในส่วนของด้านบนนะคะ ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยยัน ไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติลูกค้าขาภาษีพรบก่อนออกดูแลให้เรียบร้อยนะคะ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านไม่โทรมเดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่าเป็น SUV ที่น่าใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์มาก ห้องโดยสารค่อนข้างกว้าง แต่ว่าไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป ใครที่ชอบรถคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยไม่ได้ชอบแบบ segment ที่เป็นเก๋งเนาะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าตอบโจทย์มากๆใช้งานกันแบบยาวๆเหมาะมากสำหรับคนที่แบบไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนรถบ่อยคันนี้บอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะตัวเบาะก็ตึงๆเลยนะแทบจะเหมือนเรียกได้ว่าใช้งานแต่ด้านหน้าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสล็อตแอร์ด้านหลังมีมาให้ไฟหน้าหลังแยกกันค่ะลูกค้ามีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำเรียบร้อยนะคะใครที่หารถออกศูนย์แล้วได้เป็นตัว BM X1 ในราคาที่สุดพิเศษ 659,000 บาทโฉมปี 2017 ค่ะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้แนะนำเลยนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์หรืออีกช่องทางที่เราเจอกันค่ะลูกค้าไอดิมคาหรือไอรถมือ2ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย